มาเด้อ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  พากัน
หมกปลาซิว
อันอยู่สองคือเก่าแล้วครับผม เอาละครับสองพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ นี่ตำหยังบ่ได้เพิ่น เฮ็ดหยังอะ
โอ้ตำแก้วไอ้
ปลาซิวปลา
จ้ะ ไอ้น้องขาดดังไฟ
แต่ปลาซิวอ่าวตัวนี้ปลาซิวใหญ่เด้นี่
ไอ้ สะดุ้งมันห่างติดแตะปลาซิวอ่าวเลยนี่มันเข้ากันจังบ่ได้
หมหมกไฟติ
มกหม้อมกหม้อมกหม้อแต่ยังฝา แล้วก็น้ำหยอดกระทะนิดนึง
อ๋อ
น้ำหยอดลงข้างล่างนิดนึงเปิดไฟอ่อนๆเรียบร้อย
เปิดไฟนอน ตำแจ่ว แจ่วปลาแดก โอเค
เอาห่วยๆขึ้นมาล่ะนี่
โอ้มันคือหลายสัตว์
ผลสั่นสองนั่น
อือฮึ
อ่าสุกแล้วกระทะกระบ่ใหม่ เปิดโซ่กระดู
มันสุกบ่ล่ะแม่
โอ้ย
โอ้ยคืองามแท้
แขนอันตันเห็นบ่ ปุ้ย
ปลา ตำแจ่วตำบักถั่วปานอยู่ทุ่งนาปานเอาเจ้า
น่ะหอมห่วยห่วย <laughs> ทั่วหลังบ้าน
ยอดเลยท่านผู้ชมเอ
หน่วยขอดหน่วย้ก้นมันหวานแท้ๆ
ย มาเริ่มมากินข้าวนำกัน
มามาเรียบร้อย
สวัสดีครับมามา
สวัสดีจ้า
โอ้โห
<laughs> มื้อนี้วันหยุดยายน้องออกหาหลายเหยื่อได้ปลาซิวมาหมก
หมกปลาซิว
อยากกินหมกปลาซิว <laughs> หมกหม้อแต่ว่าปลาบ่เละ
หมกกับ สาวตำแจ่วแบบบ้านๆเฮา โอ้ยป่านอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชม มาเด้อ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  พากันหาเก็บน้ำคลอง เนื้อ
ผู้ใดคิดยาก คันสิหมกปลาบ่มีเตาไฟเตาถ่าน
แต่จริง
สูตรยายน้องแซ่บ
หมกหม้อ
ปลาบ่เละจ้ะ
หมกหม้อ แถแถมได้ความหอมของใบตอง
จ้ะ
เนาะ
<laughs>
เอามามามาบ่เว้ามากทำเพลงมื้อนี้ บ่พูดมาก
กินน้ำกัน
ทานทานคุณแม่นะทาน ฮะ เออ เห็นไหม
กับเนื้อย่าง
อือหือพอพอพอ อืม แซ่บเออ
อ้าวยายนุ่ง เฮ็ดมาแต่หน่อยเนาะ พอไผ่เฮ็ดจังซี่ล่ะยามบ่มี
บ่
สูตรเด็ด
ปกติ หมกหม้อนี่เขาเจ้าสิบ่ใส่ใบตองเด้
เออปลามันสิเละนะ
หมกเลยนะ
จ้ะ
โอ้หมกแบบนี้ก็เป็น
ปลาตัวอวยสวยคือเก่าอยู่
อืม ได้ถึงความหอมของใบตอง
แม่น แล้วก็บ่ได้ใช้เวลาโดนพร้อม หยอดน้ำน้อยๆจักสองเที่ยวนี่ก็สุกแล้ว
เอาล้างใบตอง แบบให้ให้ให้ใบตองมันเปียกก่อนเนาะ
จ้ะ อ่า
เอาน้ำใส่ให้ใบตองเปียก ตลอดเวลา
ตำบักถั่วก็หอมห่วยๆอยู่ อืม อ่า ลุย <laughs> มาได้แต่เด้อบัดนี้
อืม
อ่าขอมันเนี่ย
ครับ
ยายน้องไปเล่นขี้ตมตะเช้า ยกบานแรก จวดบักไงแต่ว่ามันมันห่าง ก็เหลือเหลือตัวตัวใหญ่ตัวน้อยหลุดออกหมดเยยายน้องเสียดายอะไร บ่หลับบ่นอนเจาะกันไปยกสะดุ้งเท่านี้ <laughs> นายห้อยลุกขึ้นมาหาแห่
มันหยุดบ่หลับบ่นอน
อืม
สี่สามสี่สี่ขึ้นละโอ้
มันก็เวลาเดียวกันกับ ออกตลาดเนาะ มันก็นอนบ่หลับ
อืมหมูบ้านนี้แซ่บ
ปรุงแล้วเราก็คนคนเข้ากัน เราก็ ปิดใบตอง น้ำเดือดกระทะ
ให้มัน
ไฟอ่อนๆบัดนี้
ให้ใบตองมันเปียกตลอดเวลา
อืมใช่
อืม คันเราใส่น้ำหลายน้ำมันสิเข้าใบตองแม่นบ่ เข้าไปในหมก
นั่น อืม
เราบ่ต้องใส่น้ำหลายใส่เพราะมันเปียกๆมันอยู่ได้ตลอด ว้ายเข้า
เจียวปลาแดกก็แซ่บให้
อืม เข้ากัน
ใส่ผักมาลวกความเนี่ยผักบุ้ง <laughs>
อืม
ผักบุ้งไหนผักตบ ว่าแล้วก็ขึ้นฮอดบ้าน อืม
หน้านี้น้ำกำลังแห้ง
แม่น
อันนั้น เขาเอิ้น นาย นายผักตบ
อืมแม่น
นายผักกวาด
นี่
อืม
นายมัน <laughs>
บ้านเขาเอิ้นนายผักกวาด
หวานหวาน
ไปหาเอาเอาเอามีดปลายแหลมไปจิ้มเอา น้ำห้วยเก่า เอามาลวก หรือไม่ก็ ยอดยอดผักหนาม ผักบุ้งผักบุ้งนาตัวนี้เนาะ
จุ่มกระดึงหมกปลาซิว
เนื้อรส
อืม
โอ้
อืมมัน
เนื้อ
มันมีแต่ไข่
เนื้อลิ้นกับแจ่วนี่ เข้ากันครับ ปลา ปลากรุงเทพมันไข่ตลอด มีน้ำตลอด
มันมีแต่ไข่เลยมัน
อืม
นี่แหละ ที่เมียขยันก็ได้กินทั้งทีละ
อีกอย่างหนึ่งน้ำฝนฝนตกวันมือของมือ
อืมงาน
เจ็ดหาไข่แล้ว เอ้ย
ถ้าแม่นถ้าแม่นยายน้องได้เอาอันสะดุ้งที่ไปนี่ยกขึ้นสงสัยสิเต็มสะดุ้งเลยมันหลาย มันนี่มันห่าง มันค่าตั้งแต่ปลาซิวตัวใหญ่ <laughs>
ปลาซิวรุ่นนี้แหละติดบ้านเฮาก้อย ก้อย แต่ อยู่กรุงเทพแต่เฮาบ่กล้ากิน
ตัวใหญ่โพด เพิ่งน้ำมันคือน้ำมันบ่คือน้ำอยู่บ้านเฮา
พูดแล้ว มันคือน้ำมันคือกัน มาเฮากับปลาซิวรุ่นนี้ละก้อย เอามาแล้ว มาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
มื้อนี้ได้แล้วครับง่ายมื้อนี้ <laughs> เออ ไปยกปลามื้อเช้านี่มา
มาเด้อมาเด้อ มีแล้วมีครบไปแล้วเพื่อ ปลากับหมกปลา
หมกปลาซิวนั่นแล้วไปยกมื้อเช้านี่
ฮะ
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ มามามา
กินเดียวแล้ว
เอาบ่
ถึง
อืม
อืมเดี๋ยวโอเค เอายกใส่กล่อง
เบิ่งแหน่ตัวปลาซิว
อืม มีแต่ปลาซิวอ่าว
อืม
อืม อืม ได้กินยังที่คือทอดพ่อแม่โอ้ พอเคยกินแบบนี้นะ
แต่ยายนุ่งเป็นเด็กน้อยอยู่บ้านก็หาแบบนี้แหละให้พ่อให้แม่กิน
มันก็ได้ปลาซิวทำนี่ สุดยอดเลย
มื้อที่มื้อที่เขากรุงเทพพ่อว่าบ่ให้มา
ก้อยเลย
สิบ่มีคนหาแนวแนวกินให้กิน <laughs> พ่อว่า บ่ต้องไปดอกลูกกรุงเทพว่าซั่น
เอ้า อยู่เงี้ยมุ้งกูได้
มีผู้ชายสามคน
อืม
ถนอมคือหยังนี่บ่ให้เหยียบฮอดขี้ตม ยังยังยังเขายังอยู่
อืม
แซ่บ
กินตัวของเจ้าของหาเอง
<laughs> มันแซ่บนะ
มันพอดี
อืม
มันบ่แห้งเกินไป คันหมก ใบตองกับมันก็คันคันคันแห้งก็แซ่บอีกแบบนึง อันนี้
นัว
โตไม่ได้เป็นโตอยู่
ว้าลวกผักตบคือขายดีจ้ะ
บ้านเขาเอิ้นผักปอดแต่บ่เอิ้นผักตบ
หืม
ปอด
บ่ บัดเป็นต้นต้นผักตบอยู่นี่นะ
อืม เขาเอิ้น มันมันหนานมันหนานหน่อยมันนะ
บ่
มันมาอยู่โคกมันอยู่ใหญ่ทั้งโคกมันลอกขนใหม่มา อันน้ำมาปั๊บมันก็เป็นผักตบนะ
โอ้ยยายน้องนางพิษมอง อืม อืม โอ้ก็ปากมันเจ้าเจ้าเลย ปาก กินก่อน ที่ต้นสัน อันนี้ไม่ได้กินทุกมื้อ <laughs> พักผ่อนไม่ค่อยได้กิน หยุดอีหลียายน้องจังได้ไปเก็บ
อยู่ของเทมมันบ่มีแต่อย่างเดียวผักหนาม
บางหนังเอาแตะกอนมีได้พอ แตะกอนมันมี ตอนที่ เพิ่นบ่ทันสั่งตึกขึ้นเป็นไฮนาอยู่ข้างบ้านห้อง
อืมมัน
ทางน้ำหลายหลาย
มันน่าที่เขาเจ้าสิทางกินเนาะเขาเจ้าบ่ฮู้เนาะ
อืม
ผักหนามกับเอ่อผักกูด
เห็นเพิ่นเก็บไปกินอยู่ อืม
อืม
สรุปเดี๋ยวมีแต่แนวแซ่บๆ
อืม
<coughs> ถอยบ่ได้เลยบัดนี้
เนื้อย่างอะเขากับแจ่ว
เดินหน้าอย่างเดียว อืมผมพูดตอนแซ่บจับ อืม เอาเด็กตอนจักตอนกันนะ อืม อืม หยุดก็ได้กินอาหารแซ่บๆเด้อ
แซ่บแบบบ้าน
อือนี่แหละ ยายน้องมาแบบนี้อะ
ๆอาจจะอาอาจจะบ่ถูกใจวัยรุ่น
<laughs>
แล้ว
วัยรุ่นกินน้ำบ่เป็น
อืม มันเป็นอาหารผู้เฒ่า ต้องขอโทษอภัยด้วย ลูกหลานเลย มีแต่อาหารผู้เฒ่า
เก็บข้ามก็ดู แซ่บแต่ พูดอ่ะ อืม อืมผักเกียงตับ
อ่ะผลไม้ สู้เลย
สุกประมาณ
สั่งซื้อมาจาก ยายพลอยมานี่คนอำเภอเซกา เติมไปเติมไป
<laughs> ไอ้อย่างก่อน อ๋อมันก็หลายเลย คุยว่าสันยังบ่บอกอยู่
มกใหญ่กันแหละ
มันตัวแขนดีดีเนาะ
มันมกใหญ่เนาะ น้องยิ้มเนาะ มาไกลๆแล้ว
นี่น้องก็เริ่มอิ่มคือกัน
มกมันมกหน่อยๆเนาะ
เขามาจิบ
เอาแล้วของอะไรเนี่ย
อิ่มแล้ว กินข้าวหมดติบบ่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 ธรรมดาแล้ว <laughs> จากตอนก็ดู
อืม เดี๋ยวพอยมักละมุดเจ้าถึงเลยเด้อ ถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วล่ะ แซ่บอยู่
ต้องมาจาก
เซกา
เสื้อกาอืม
บ้านคนอยู่ศรีปนา
มันกรอบดีเลย
กรอบดี
จ้ะ
มันบ่มีสารมันหยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกธรรมชาติ
ตำตัวปรุงหน่อยก็แซ่บโอ้มันจะแนวแซ่บๆจะเริ่มหนาจะน้องเห็นเนาะ <laughs> กินยากเลย
เอาละครับผม อยู่แบบบ้านเฮาน้องครับผม เห็นแบบนี้ก็ อาจจะบ่ถูกใจไว้โจไว้รุ่นปานใดครับผมเป็นอาหารผู้เฒ่าครับ
<laughs> แซ่บเด้
กินอะไรคิดฮอดอดีตกินแล้วคิดฮอดพ่อฮอดแม่ตั้งแต่สมัยตะปูตะปู เพิ่นก็กินแบบนี้แหละครับผมเติบได้ใหญ่มากย้อนอาหารพวกนี้นะครับ
<laughs> อู้แซ่บหลายแซ่บหลาย
หากินตามท่งตามท่าไป
เหลือหาอยู่หากิน
ครับผม อย่างไรใครมีคำติชมก็ทักทายกันเข้ามาเด้อครับเด้อ
ค่ะ จ้า
ยอมรับคำติชมทุกกรณีครับผม
สิเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
ครับผม จังไดก็ อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
มื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยกับน้องอิ่มแล้วจ้าขอตัวกันจ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับ